มีคนคิดถึงคุณไหม เวลานี้เรามาดูพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอมเป็นโดยรวม เวลานี้มีคนคิดถึงคุณบ้างไหม เป็นคลิปแรนดอมนะ ใครบ้างคิดถึงคุณ เวลานี้เรามาดูพลังงานไพ่กันนะ สามใบนะ มีคนคิดถึงคุณบ้างไหมเวลา ใครบ้างคิดถึงคุณ เรามาดูพลังงานไพ่นะ The High Priestess คุณคนที่สวย คุณคนที่มีออร่า The High Priestess The World คนทางไกลของคุณนั่นเอง เขาคิดถึงคุณ เขารอคอยวันเวลาที่จะมาถึง ถึงแม้บางครั้งคนคนนี้ของคุณเป็นคนที่มีอีโก้มากมายคนนี้ แต่เขายังคิดถึงคุณ เขารอคอยวันเวลาที่จะมาถึง เขาเป็นคนทางไกลคุณคนนี้ เขาคิดถึงคุณนะ คุณคือ The High Priestess ของเขา คือผู้หญิงที่สวยสำหรับเขา เขารักคุณ เขาคิดถึงคุณมาก คุณรักเขา เขารักคุณ ต่างคนต่างรักกัน ตามองตาใจแลกใจ นี่คือไพ่ความรักของคุณในวันนี้